สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาทุกๆคนมาดูต้นดาวเรืองที่บ้านไร่วังพยอมได้ ปลูกไปเมื่อ อาทิตย์ก่อนนะคะ ตอนนี้ต้นของเขาโตแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะมาตัดยอดเพื่อเอาไป ชำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาโต สามารถที่เราจะตัดยอดได้แล้วนะคะ แต่จะมีบางต้นนะคะที่ว่าไม่เจริญเติบโตนะคะ เราก็จะปล่อยไว้นะคะ ส่วนต้นไหนที่เราโต แล้วนะคะ เราก็จะ ตัดนะคะ ตัดยอดเอาไปปักชำใหม่นะคะ เพื่อให้เขาเป็นต้นใหม่ขึ้นมาเพื่อลดรายจ่ายในการ ที่เราจะ ซื้อต้นพันธุ์ใหม่นะคะ เพราะต้นพันธุ์ใหม่ หนึ่งต้นแบบนี้นะคะ ราคา ต้นละ สองบาท ห้าสิบสตางค์นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอม จะซื้อ มานะคะ ถ้าเป็นต้น แต่ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเอามาเพาะเพาะเองนะคะ ก็จะ เมล็ดละสองบาทนะคะ นั่นก็คือการสุ่มเสี่ยงที่ว่าถ้าเกิดเมล็ดพันธุ์เขาไม่เจริญเติบโตไม่งอก เราก็จะเสียเปล่านะคะ เราเป็นชาวเกษตรกรเราต้องลดรายจ่ายเพื่อให้รายได้ของเราคงที่นะคะ กับการ เราต้องดูแลครอบครัวของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูการตัด ยอดกันนะคะ เราจะตัดเราจะใช้มีดแบบนี้นะคะ ที่จะมาตัดกิ่ง หรือว่าตัดยอดของดาวเรืองนะคะ เราจะใช้มีดแบบนี้นะคะ เป็นมีดเล็กๆที่คมมากๆนะคะ เพื่อให้ยอดของเขาไม่ช้ำนะคะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ เมื่อเราตัดมาเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือยอดของเขานะคะ ยอดของดาวเรืองที่เราตัดออกนะคะ ยอดดาวเรืองนี้นะคะ คนโบราณสมัยปู่ย่าตายายของบ้านไร่วังพยอมนะ เขาจะเอาไป กินกับขนมจีนน้ำยานะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เขาจะเอาไปกินกับขนมจีนน้ำยาอร่อยนะคะแต่บ้านไร่วังพยอมเองเป็นคนที่แพ้กลิ่นดาวเรืองนะคะ ก็ไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวจะเอาไป ปักชำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อ ขยายพันธุ์ของเขา อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือที่บ้านไร่วังพยอมได้ตัดมาเมื่อกี้นี้นะคะ คือยอดดาวเรืองที่ตัดออกจากต้นพันธุ์นะคะ ที่เราปลูกไว้แล้วนะคะ อันนี้คือการที่เราเก็บนะคะ แล้วเราก็จะเดินกลับไปที่บ้านนี้เราก็จะต้อง ผูกปากถุงแบบนี้นะคะ ต้องผูกให้สนิทนะคะ อย่าให้อากาศเข้าได้นะคะ เราก็จะมัดใส่หูหิ้วแบบนี้นะคะ เพื่อเราเอากลับไปบ้าน ถึงจะค้างคืนไม่เป็นไรนะคะ ในเมื่อในถุงนี้คือสุญญากาศที่อากาศไม่สามารถที่จะเข้าได้นะคะ เราก็ จะไว้แบบนี้ได้นะคะ ค้างคืนสองคืนได้นะคะ โดยที่เขาจะไม่เป็นไร ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปักชำกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มา เอาดิน ใส่ถุงชำนะคะ เพื่อจะเอายอดของดาวเรืองนะคะ มาปักชำในตรงนี้อีกครั้งนะคะ ดินอันนี้ก็คือดินในไร่เราเลยนะคะ ไม่ต้อง ใช้อะไรเลยนะคะ ก็จะร่วนซุยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดินนี้ก็จะร่วนแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมา เอาดินใส่ถุง ถุงนี้คือถุงเก่าของต้นไม้ที่บ้านไร่วังพยอมได้เอาลงปลูกไปแล้วนะคะ ถุงนี้คือถุงไม้ป่านะคะ ถุงคือถุงของต้นสะเดาที่บ้านไร่วังพยอม ไปขอมาจากกรมป่าไม้นะคะ ตอนนี้ก็เอาลงปลูกเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้ถุงของเขาก็นำมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะถุงเขายังดีอยู่นะคะ ยังไม่มีการชำรุดเสียหายนะคะ เป็นการประหยัดไปได้อีกทางหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าขยันหาประหยัดจ่ายรายได้เพิ่มพูนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราใส่ถุงเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปักชำกันเลยนะคะ อันนี้คือยอดดาวเรืองนะคะ ที่เราจะมาปักชำนะคะ เราจะตัดกิ่ง ใบแบบนี้นะคะ ออกก่อนนะคะ ตัดตรงนี้นะคะ ทิ้งนะคะ ให้เหลือแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ ไม้นำลงไปก่อนนะคะ ใช้ตะเกียบก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ปักลงไปแบบนี้แล้วเราก็กดให้แน่นนะคะ เราจะเก็บไว้ในเรือนเพาะชำของเรานะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดก้านลงไปอีกนะคะ กันเขาเน่านะคะ ใช้ไม้ปักลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เราจะเอาไว้ในเรือนเพาะชำหรือว่าเราจะเอาไว้ในที่ร่ม ที่แดดส่องไม่ถึงนะคะ แต่อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ เพื่อการเจริญเติบโตของเขาในวันต่อไปที่เขาจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีรากเพื่อเราจะได้ ขยายพันธุ์ในแปลงปลูกได้ต่อไปนะคะ หรือเราจะทำเป็น ไม้ถุง ตั้งขายหรือว่าออกขายตามตลาดนัดก็ได้นะคะ อันนี้ไม่มีใครสงวนลิขสิทธิ์นะคะ สติปัญญาของแต่ละคนมีความคิดมีไอเดียแตกต่างกันนะคะ เขาบอกว่าขยันหาประหยัดจ่ายรายได้เพิ่มพูนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะปักแบบนี้นะคะ ปักแล้วต้องกดให้แน่นนะคะ ปักแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตัดกิ่งยอดอย่างนี้นะคะ และเมื่อเขาเจริญเติบโต มีรากแล้ว อีกครึ่งเดือน บ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะว่า ทำไปแล้ว มีโอกาสได้รอด กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เพื่อเป็นแนวทางของคน ต่อๆไปนะคะที่ได้ดูคลิปของบ้านไร่วังพยอมอาจจะไป ดัดแปลงไอเดีย ปลูกเป็นไม้กระถาง ใส่ถุง เมื่อมีดอกแล้วออกจำหน่ายตามตลาดนัดได้นะคะเป็นรายได้เสริม หาเงินเข้าบ้านหาเงินเข้าครอบครัวได้อีกทางหนึ่งนะคะ เป็นนั้นว่าการปักชำยอดของดาวเรือง ใส่ถุงแบบนี้นะคะ นี่คือการปักชำยอดของเขานะคะอัดดินให้แน่นนะคะกดให้แน่นนะคะ เพื่อเขาจะได้มีราก ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะคะและบ้านไร่ของพยอมจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าการเจริญเติบโตของเขา รากเขาจะออกดีมากน้อยแค่ไหนจะรอดหรือจะร่วง มารอลุ้นกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกกล่าวเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนสู้ชีวิตทุกๆคนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ